สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมเช้าวัน จันทร์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับผม ตอนนี้ก็อยู่หน้า โรงพักครับ อยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรบางหลวงครับผมพอดีแว้นเอาผ้ามาส่งครับ มาแต่เช้าเลยนะครับเช้า แว้นมอเตอร์ไซค์มาเช้านี้ก็บรรยากาศครับ ฝนก็ลงเม็ดเพิ่งจะขาดเม็ดไปสักพักหนึ่งครับผม ก็วิ่งมานี่ก็ประมาณสัก สิบสี่สิบห้ากิโลครับผมจากบ้านมา ก็เดี๋ยวก็ส่งผ้าแล้วครับผมส่งใน ที่ร้านค้าสวัสดิการเนาะ ทำอะไรหล่นเนาะเดี๋ยวไปดูให้เขาก่อนครับผมเขาทำอะไรหล่นไม่รู้ ครับก็นึกว่าทำอะไรหล่นครับผมรองเท้าเด็กหล่นครับขับซะเร็วเลย คุณแม่ก็ ไม่หยิบด้วยครับไม่เก็บให้ลูกด้วยน่าจะรีบจัดไปนู่นแล้วครับตามไม่ทันแล้วครับถ้าเก็บให้ตามก็ตามไม่ทันครับรถเขา เพราะรถนี่วิ่งได้จำกัดความเร็วอยู่ครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะกลับแล้วครับผมเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ดูนิดนึงครับผมวันนี้บรรยากาศก็โอเคครับผมทำไมต้องแต่งตัวอย่างนี้ ก็เข้ามาส่งที่สถานีตำรวจครับ <laughs> ไม่ใส่ไม่ใส่เต็มก็ไม่ได้ครับผม รถอยู่ที่นี่ครับก็วิ่งเข้าส่งในร้านค้าสวัสดิการข้างในเนาะ จริงๆก็ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้ละเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นข้างในตำรวจคงไม่ เราก็ใส่เพื่อความปลอดภัยครับผมได้อีกอย่างหนึ่งถนนลื่นนะครับฝนตกเนาะ มาแล้วครับไปพาดูเส้นทางขากลับกันนิดนึงครับอาจจะมีเสียงลมรบกวนหน่อยนะครับผม จับยังไงล่ะ จับกล้องไม่ถนัดเลย วันนี้ก็ออกจากตลาดบางหลวงมาก็ หลายกิโลอยู่ครับประมาณ สามสี่ กิโลอยู่ครับ ถ้าเดาไม่ผิดเนาะ เดี๋ยวดูหลักกิโลเมตรแต่ข้างหลังที่เราวิ่งมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับออกมาเมื่อกี้ถ้าเลี้ยวขวาหน้า สถานีตำรวจก็ ไปโน่นแหละครับผม เอ่อแยกโรงเรียนการบินครับผมกำแพงแสนนั่นแหละครับ อีกสิบห้ากิโลครับผมถึงโรงเรียนการบิน นี่ก็จะเป็น อะไรครับไม่ทราบเหมือนกันครับเราเส้นทาง รถกระบะเนาะ ไม่สะดวกถ่ายจริงๆเลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจบไปก่อนครับผมไม่สะดวกครับเพราะว่ารถก็รู้สึกจะตามหลังมาก็เยอะเหมือนกันครับ แต่ เดี๋ยวขออนุญาตพักไว้ก่อนแป๊บนึงครับ ไปเดินทางกันต่อครับ ครับผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมแฟนมาไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยครับข้างทางครับ รวมแล้วก็ประมาณสักสามสิบกิโลหน่อยๆครับไปกลับเนาะ ตอนนี้ก็แปดโมงพอดีครับผมกลับมาถึงบ้านแปดโมงพอดี นก เจียวจ้าเจียวจ้าอยู่เลยครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนครับผมไม่ได้ทำอะไรครับวันนี้งานก็ยังไม่มีเข้ามาเลยก็ นอนอยู่บ้านเงียบๆเฉยๆใส่หมวกกันน็อกแล้วฝนตก ตรงผมไม่ได้เลยย้อนแสงนิดนึง ยังไม่ได้อาบน้ำครับเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวอาบน้ำก่อน เมื่อเช้าก็ออกไปตั้งแต่เจ็ดโมงหน่อยๆครับผม ตอนนี้พอดีนั่ง ฟัง นอนฟังบทสวดอยู่ครับ แล้วก็ตื่นมาก็เกือบเจ็ดโมงครับผมก็ได้เจ็ดโมงนะครับห้องนงห้องน้ำล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปข้างนอกครับก็ออกไปส่งผ้านี่นะครับผม บัดไปเช้าเนาะ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำมีอะไรกลางวันเดี๋ยวอัปเดตกันใหม่ครับผมอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้หรือยังไงครับวันนี้หวยออกครับก็ ท่านโชคดีครับผมถูกหวยด้วยเบอร์กันเด้อวันนี้ ครับผมก็มาเจอกันช่วงบ่ายๆเย็นๆครับผมตอนนี้ก็กำลังจะไปแล้วครับกับ ตัว กำลังจะไปซื้อข้าวกันครับผมเมื่อเช้าก็ ต้องมาติด เสียงลมครับเสียงลมกับเสียงพวงมาลัยครับแก้ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ไปทำไปซ่อมเลย ยังเย็ดเย็ดเย็ดอยู่ลูกยางเหมือนเดิมครับผมลูกยางเทาๆกล้องไม่ติด ครับก็ไปที่โคกตะเอกนั่นแหละครับผมตลาดซื้อกับข้าวนิดนึงวันนี้ก็วันจันทร์ หวยออกยังไม่รู้ ไปเดินทางกันครับ ช่วงบ่ายก็จะ มีแดดนิดๆครับก็ครึ้มปกติเหมือนเดิมครับผม ยังครึ้มๆอยู่ ถ้าฝนก็ตก ตกไหมคืนนี้ คืนนี้ก็ไม่น่าน่าจะตกครับ ถ้าตกบ่อยๆมีลมมีอะไรนิดนึงครับผมกำลังอากาศก็กำลังดีครับ ไม่ร้อนนิดหน่อย วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กับข้าวอะไรมั่งต้องไปดูก่อนครับวันนี้วันจันทร์ด้วย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพระป่ะอาสาป่ะ อาสาแล้วเข้าพรรษาใช่ป่ะ ต้องมาดูกันครับว่าจะได้กับข้าวอะไรเนาะเราก็เดินทางกันยาวๆครับตรงนี้ก็จะทำนากันอีกรอบแล้ว มีบางพื้นที่ก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับเริ่มเหลืองแล้ว ข้างหน้าก็เพิ่งจะเกี่ยวข้าวไปเมื่อวาน เมื่อวานซืนนี้ครับผม ก็ยังไม่ ได้มาเก็บฟางเนาะ มาอัดฟางก็เลยยังยังไม่เปิดน้ำเข้าหรือเขาจะเผาก็ไม่รู้ น่าจะเก็บฟางครับเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ เผื่อน้ำมาครับมีฟางขายมีฟางให้สัตว์เลี้ยง ฟางก็แพงครับตอนนี้ก้อนละสามสิบบาทแล้วมั้ง ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง รถเยอะแท้วันนี้ เลี้ยวซ้ายไปบางแม่ไม้ครับไป อะไรนะ บางปะมาครับบางแม่ไม้บางปะมา เลี้ยวขวาก็ไป โคกตะเอกเราครับ บางเลนได้
ตอนนี้อยู่บางตะเคียน
ฮะ
ตอนนี้อยู่บางตะเคียน
หมายถึงบอกเส้นทางข้ามฝั่งมาก็คนละตำบลแล้วครับผมตั้งแต่ข้ามบ้านแล้วเนาะ ตำบลบางตะเคียนแล้วตำบลต้นตาลนะบางตรงนี้มาตรงนี้ตำบลบางตะเคียน
ต้นตาลอยู่ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้น ไม่ใช่ต้นตาลหรือฝั่งข้ามสะพานมานะต้นตาล
ไม่ได้อยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอตรงท่าสุปายัน
สองบางตะเคียนเหรอ อันนี้ อ้อมแอ้มโค้งๆรอบๆนี้ก็ผ่านตำบลหลายตำบลเลยครับครับ ครับก็ เรียบร้อยแล้วครับซื้อของซื้อกับข้าว ได้หมูได้หน่อไม้ครับ ได้ไก่ หนังไก่กับเนื้อ น่อง จะ หนังไก่ไปทอดกรอบๆแล้วก็ได้ผัก ไม่มีอะไรเลยครับ คนเต็มตลาดเลยวันนี้รถก็เยอะคนก็เยอะ วันนี้ก็กลับแล้ว โอ้ยหายใจไม่ออกใส่แมส นานๆใส่ที
แมสหน้า
ฮะ
แมสหน้า
หนาน่ะดีแล้วดีกว่าบาง
อืม
โอ้เขาอะไรมาตั้งไว้เนี่ย วันนี้คนก็มาจับจ่ายตลาดกันเยอะครับเพราะหยุดยาวนะพรุ่งนี้ก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วดอกมงดอกไม้ก็ขายดีครับพรุ่งนี้วันพระใหญ่ด้วย ก็น่าจะซื้อของ เตรียมไปทำบุญกันครับพรุ่งนี้ที่วัดกันเนาะไป จังหันเนาะทำบุญเช้าตักบาตรเช้า แล้วเราก็เดินทางกลับเราไม่ค่อยจะเห็นวัดหรอกเห็นทุกวันวัดวิ่งผ่าน แต่ไม่รู้ว่าจะไปทำบุญกันหรือเปล่า กับเส้นทางเดิมครับนี่ เอ่อ เส้นทางเดิม ขวามือของเราก็คือบ้านบางซอครับแต่บ้านก็อยู่นู้นครับไกลๆลิ่วๆโน่น ตำบลบางตะเคียนครับ แบบนี้ตำบลบางตะเคียน บ้านบางตะเคียน สระบุรีบางประมา ถนนหลวงหมายเลขสามสาม ห้าหนึ่ง ถนนหลวงหรือป่าถนน เข้าตัวจังหวัดก็เหลือสามสิบเจ็ดกิโลครับไปเส้นนี้ก็ใกล้แล้วก็ถนนก็ดีครับ ไปไม่ไม่สิบเอ็ดกิโล แล้วก็เลี้ยวตรงนี้ครับ สถานีอนามัยบ้านบางเกต บางเกต บางตะเคียน ครับก็ <coughs> กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมกำลัง เผาหน่อไม้ครับ หน่อไม้ก็เป็นไม้น่าจะเป็น ไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่อะไรก็ไม่รู้ครับ แก้ขัดไปก่อนครับ ไม่มีไผ่ลวกไผ่อันนี้มันเขา จะเผาหน่อไม้ซุปครับ ซุปหน่อไม้ได้พี่น้องเด้อพอดีน้ำยะนางแช่ตู้เย็นคันไว้มือนั้น อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ แช่ตู้เย็นไว้ครับ เสียดายครับคันสิทิ้งก็ได้ก็เลยเออ ซุปหน่อไม้กินจักบาทกันนะครับข้ามแซ่บๆหวานๆหน่อยครับผมเดี๋ยวเผาสักหน่อยครับมันหอมแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเคี่ยนเนาะ เอาไปเคี่ยนแล้วไปต้มน้ำมันจืดก่อนยังเผ็ดอ๋อน้ำยะนางครับผมจะไปซุปเนาะ ต้นบักบวบเอาก็บ่ออกดอกเลยออกดอกครับแต่ว่าบ่ติด บ่ติดลูกบ่จักลูกครับบ่มีแมงมากินบ่จักคือครับ บ่ได้กินยอดกินหยังเพิ่นครับผมน้อยเด็ดเฮาได้แกงนะ เดี๋ยวสิแกงหยังแปลกๆเดี๋ยวเด็ดหน่อยเพิ่นบ่ตอนแรกว่าบ่ให้ขึ้นซุ่มครับเพิ่นขึ้นแล้วก็เลยบ่เพิ่นออกครับปล่อย ทิ้งไว้อย่างนี้ครับผม เตาก็เตาแตกครับว่าสิซื้อมาหั่นก็ร้อยสามสิบบาทน้อยหน่อยนึงก็เลยโอ้เอาไว้ก่อน เพราะว่าตังค์ที่เบิด ตังค์ที่เบิดพอหยังครับกดเอามาเท่านั้นครับบ่ได้กดมาหลายว่านไปเอาตังค์กะไปเติมแก๊สครับผม ว่านไปเติมแก๊สถังหนึ่งอยู่ปั๊มก็เติมน้ำมันให้รถลูกเนาะ ใส่รถมอไซค์ครับ ก็ไปซื้อได้มาให้แม่บ้านเพิ่น แล้วก็มื้อเช้านี่ก็แล่นไปส่งผ้าครับผมก็ต้องใส่รถอีกใส่มอไซค์ครับเอารถใหญ่ออกไปก็สองร้อยสามร้อยครับน้ำมันบ่ไหวครับ ก็เลยเบิ่งผักเฮาว่านนี่ ตอนเช้าครับลุกขึ้นมาเช้าแล้วก็เลยมา ถอน หญ้าออกเนาะ เดี๋ยว อาทิตย์เลิกถอนถอนต้นออกแน่นะครับต้นใดที่บ่แม่นกะเพราป่าเดี๋ยวสิ ตัดเก็บหยังเพิ่นอยู่ครับเบิ่งมื้อเช้าเนาะมื้อเช้านี่ฝนตกครับก็พาไปส่งผ้าก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังครับเพิ่นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับนี่ต้นน้อยๆนี่กระทุ่มครับผมกระทุ่มขึ้นหลายหลายครับ ต้นกระทุ่ม แต่ก่อนเนี่ยเขาเจ้ากำลังที่ปลูกเอ่อกระท่อมกันครับหาต้นกล้ากระทุ่มครับไปเฮ็ดลำต้นมาครับแท่งเอ่ออิหยังเอาเนาะเสียบยอดบ่ หาซื้อต้นละห้าสิบบาทครับเนี่ย แต่ทุกมื้อนี้บ่ครับสิถอนทิ้งนะครับผมแต่ว่าเอาไว้ก่อนครับเพื่อปีนี้น้ำบ่มาเนาะ น้ำบ่มาแล้วก็สิ ครับเพิ่นใหญ่ครับครับเพิ่นรอดน้ำครับปีหนึ่งน้ำบ่มาจังซี่อันเป็นโฮมครับหม้องนี้ครับก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นนะครับแต่ปุ่มนี้เพิ่นมีอยู่ สามต้นสี่ต้นเบิ่งก่อนครับเบิ่งสถานการณ์ปีที่แล้วก็เพิ่นก็ต้นใหญ่กว่านี้ครับน้ำมาก่อนท่วมเพิ่นตายเนาะเสียดายครับแต่ว่าต้นขี้เหล็กต้นนั้นก็สิเอาไว้ครับ พอเหลือต้นก็เหลือเอ่อต้นกาเล็กเพิ่นต้นน้อยต้นนั้นก็มีสามสี่ต้นอยู่ครับ นี่ผมปลูกครับเสียดายครับเป็นขี้เหล็กขาวครับบนขี้เหล็กแดงนะครับเด้อขี้เหล็กแกงเฮาน่ะ ขี้เหล็กนี่กินแซ่บครับผมต้มสองน้ำก็จืดแล้วครับผู้ใดบ่มักจืดหลายก็ต้มน้ำเดียวครับต้มดนๆนะจักหน่อยก็จืดแล้วครับผม คือว่านะครับปีนี้ยังบ่ได้กินแกงขี้เหล็กยังบ่เฮ็ดแกงขี้เหล็กสู่กินครับแต่ก่อนต้นขี้เหล็กปลูกไว้ห้าหกต้นครับ หลายน้ำเบิดครับ นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง อ่าหน่อไม้เฮาแล้วมาเบิ่ง วิธีเคี่ยนหน่อไม้โน่นนี่นั่นครับผมถ้าเฮ็ดซุปหน่อไม้ครับนี่ สูตรสไตล์บ้านๆครับสไตล์ไผสไตล์มันเด้อครับเด้อเฮ็ดสูตรเฮ็ด <laughs> เฮ็ดถูกเฮ็ดผิดวิธีก็บ่ว่ากันนะครับเนาะ ครับผมตอนนี้หน่อไม้เฮาก็เกือบได้ที่แล้วครับผม นี่เนาะว่าคือซุ่มกัน นี่ครับก็เลย หันก็เลยนั่งคา ไม้อ้อยฟืนไม้อ้อยไฟอยู่ครับ ก็ กิ่งขี้เหล็กนี่แหละครับผมร่วงมากก็เก็บไว้อ้อย เป็นไม้อ้อยไฟเนาะไม้ดังไฟครับเป็นต้นใหญ่ต้นโคนของพระคุณครับ เดี๋ยวที่ลงไปนำตามเก็บอยู่ครับกอนี่คือกันครับเดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ครับผมเพราะเป็นเชื้อไฟครับท่าน่ะมีครับแต่ว่าเชื้อไฟ <laughs> หรือต้นสาดเตาดีสู่ชีวิตคักเตาก็ได้สายไฟหัดไปแล้วฮะหัดแล้วหัดอีก <laughs> ลิ้นก็มุนครับลิ้นบ่มีลิ้นแล้วครับ เตาอาศัยเผาครับเดี๋ยว จะไปซื้อกันหน่อไม้เนาะเดี๋ยวจักหน่อยเอาหน่อยออกเดี๋ยว ไปเพิ่นเย็นครับปอกเปลือกเดี๋ยวไปล้างน้ำเดี๋ยวมาเคียนให้กันเบิ่งนะครับเนาะ <laughs> มาเคียนให้กันเบิ่งว่าซั่นนะมาเคียนสู่พี่น้องเบิ่งครับผม ครับผมตอนนี้หน่อไม้เฮาก็ ปอกเปลือกแล้วครับแล้วก็ไปล้างมาแล้วเนาะเหลือได้พวกไปฮ้อนครับผมยังยังไอ้ยังเคียนบ่ได้เนาะ การเคียนเฮาก็ใส่ส้อมนี่ครับขูดเอาเอิ้นเคียนครับบ้านผมเอิ้นเคียนบ่ฮู้บ้าน พี่น้องเอิ้นจั่งใดเนาะครับเนาะ เคียนแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็มาต้มน้ำให้มันจืดอีกน้ำหนึ่งครับผมจั่งสิอูน้ำยะนางเนาะครับเนาะ ก็จั่งมาเบิ่งกันครับขั้นตอนการเคียนขั้นตอนการนั้นการนี้ปล่อยให้มันเย็นก่อนครับแป๊บหนึ่งครับผม ครับผมท้องฟ้าก็สงสัยสิ มีฝนครับเห็นตกติดหัวปอกแปกปอกแปกแต่ว่าใสอยู่ครับ ก็ครึมๆตามเวลาครับผมแต่ว่าใสอยู่เนาะแต่ว่า เหมือนหล่นลงใส่หัวสองเม็ดสามเม็ดนี่ครับปล่อยๆเนาะให้ตกทางอื่นครับผม เดี๋ยวก็ระวังขาเวลารอหน่อไม้มันเย็นนิดนึงครับผมมา รับผ้าครับรับผ้ารับมีดนะครับผม เอามาพอดี รอบที่แล้ว ครับผมรอบที่แล้วไปฟันอ่าต้น กระทุ่มครับมันติดสายไฟเนาะครับก็เลยบ่ได้รับครับเอาเก็บเลยเนาะบ่ได้ทำความสะอาด เห็นโอ้ยขอโทษขออภัยปรับกล้องนิดนึงครับผม ก็เลย สิมาเอาสนิมเพิ่นออกครับ เอามาฟันฟืนนะครับมาหั่นตอนนี้แหละครับผ้า <coughs> สนิม เอามาจากบ้านครับผมพอ สั่งพอไปตีให้เนาะไปเค้นเพิ่นเอิ้นเค้นมีดเค้นพร้าให้ครับ ก็ได้มาอันหนึ่งแล้วครับมาเปลี่ยนไปอันอันน้อยมาเนาะเพราะว่าอันใหญ่เอามาแล้วพอดีปลายเพิ่น นิดเดียวนี่ครับ หักเนาะก็เลยไปเปลี่ยนเป็นอันน้อยมาให้เพิ่นเอาอันใหญ่ไป อันนี้ก็อยู่ประมาณก็บ่ได้ขอพอมาฟรีครับผมแต่ก็อยากได้อยู่ช่างเพิ่นตีก็ ให้ค่าน้ำมันรถค่าเหล็กค่านั้นค่าช่างเพิ่นเนาะก็ตกอยู่เล่มละบ่ถึงพันครับผมเป็นผ้าแบบอีสาน แถวบ้านเนาะผ้าจักตอกจักนี่ด้ามสันหนาครับผมได้สัดได้ส่วนกันครับผม เหล็กอย่างดีครับผม แต่ก็ระวังนิดนึงครับฟันหงฟันหินหนาสันสิประมาณสักแปดมิลครับผมหนาทอก็สิเท่ากันกับเอ่อ แผ่นยิปซัมเนาะ ข้างหน้าครับก็ตรงนี้ประมาณนี้ครับ แต่คมอยู่ครับแต่ก็รับเอาสนิมมาครับขัดสนิมออกเพิ่นมาแต่ว่าพ่อเพิ่นก็เฮ็ดฝักปอกดาบให้มาครับเฮ็ดแบบง่ายๆแบบบ้านๆครับ ลำไม้ไผ่ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะเวลาเสียบ เวลาเก็บดาบครับเออเก็บมีดเนาะ เวลาเราพายเป็นไปทงไปปลาครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผมนอกแน่น เป็นแบบนี้เลยครับเนาะ เดี๋ยวขอเอาสนิมออกก่อนครับบ่แม่นลับดอกครับบ่ลับไม่คมลับคมบ่เป็นครับเอาสนิมออกก่อนครับนิดนึงครับผม ก็เอาแค่ หินเนี่ยครับ อีก หักสองสองครึ่งเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งอยู่ บนบ้านอีกครึ่งนี้บางเทื่อก็ติด ไว้ในรถครับเพราะไม่มีอีกเล่มหนึ่งอยู่ในรถแล้วก็เป็นพวกอ่าเครื่องไม้เครื่องมือเราใช้ยามเฮ็ดงานครับบางเทื่อก็ตัวนี้ไปบางเทื่อถ้าบ่ได้ใช้บ่ได้เฮ็ดงานก็เอามัดวางไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าเวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมีดบ่คมก็การย่างขึ้นไปข้างบนครับเอาตัวนี้ถูรับไปเลยก็ใส่น้ำข้างล่างอยู่แล้ว น้ำข้างล่างบ่ได้หมายถึงน้ำพื้นนะครับน้ำก๊อกอยู่ข้างล่างก็ก๊อกทิ้งไว้เนาะ ก็สิประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวขอ เอาสนิมออกก่อนครับ สนิมฝั่งนี้หลายฝั่งนี้นะ นี่ความยาวประมาณสักหกสิบเซนครับ น้ำหนักในมือครับหมอมือครับแต่ว่าผู้ใดจับปลายก็ก็สิบ่ค่อยได้หนักเพราะว่ามันสิหนักหัวเนาะหนัก หนักใบมีดใบพร้าครับแต่ส่วนผมที่จับประมาณนี้ เพิ่นก็สิมีนี่ให้ครับ แล้วก็ใส่คางบุดครับแล้วก็มีมีให้นำเอ๊ะ ตัวนี้เฮ็ดเอง <laughs> ถ่ายมันเฮ็ดเองครับ เพิ่นเอิ้นหยังเฮ็ดเอิ้นปอกเอิ้นนั่นเอิ้นนี่เพิ่นงามเพิ่นเพิ่นเอ้เอ้ผ้าเอ้หยังเพิ่นน่ะครับเพิ่นลอยเนาะอันนี้เบิ่งนะครับ เห็นบ่น้อ ห้อยจั่งซี้เพิ่นเวลาเพิ่นก็เอ้บ่หลายครับแล้วบ่มี อ่า มีหยังมีไอ้โลโก้ช่างบ่มีคำของช่างเพิ่นมีแต่เพิ่นตอกตอกหมุดตอกอันนี้เป็นลายเป็นลายฮอดใบมีดครับฮอดหน้ามีด อันนี้นะครับทรงเอิ้นหยังทรงหยังทรงปลาหยังปลารุดบ่ ปลารุดปลากั้งคือบ่หยังนะครับเนาะเอาเดี๋ยวครับขออนุญาตรับแป๊บนึงครับเดี๋ยวหน่อไม้เย็นแล้วก็พอดีรับแล้วก็เดี๋ยวก็เอามีดไปเก็บเอาผ้าไปเก็บ บ้านผมเอิ้นผ้าเนาะ มีดพระ บอนอีโต้ครับมันผ้า โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาเคียนหน่อไม้ต่อครับ ครับผมก็ นับเรียบร้อยแล้วครับผมอาจสิขอโทษขออภัยด้วยครับคันเป็นเรื่องของสิ่งมีคมเนาะอาจสิผิดกฎ YouTube บ่จักครับนี่นะครับมีดรับแล้วเนาะ ก็ใบมีดหน้ามีดก็สิเป็นแบบนี้ครับผมว่าสิชัดบ่ชัดเนาะ นี่นะครับทั้งตัวทั้งด้ามเนาะ เดี๋ยวใส่ฝักไปก่อนครับผมใส่งานแล้วก็เอาใส่ฝักใส่ปอกไปเนาะ เก็บเพื่อความปลอดภัยครับผมห่างไกลให้มือเด็กครับ อ่าเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเอาไปเก็บครับ บ่รู้ว่า <laughs> สิไปกด YouTube เพิ่นอยู่บ่น้อเนาะยังบ่ได้ศึกษากฎเรื่องเอ่อของมีคมเนาะ เป็นพวกมีดเป็นพวกอาวุธพวกนี้เนาะก็บ่ถือเป็นอาวุธครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือใช้งานครับอยู่บ้านครับผมเราบ่ได้ถือออกข้างนอกเนาะเราอยู่บ้านเราเฮ็ดแล้วเราก็มารับไว้เราก็เก็บครับผมเพื่อ ความสะดวกในการใช้ครั้งต่อไปครับผม มาครับเดี๋ยวหน่อไม้เย็นแล้วเดี๋ยวเคี่ยนหน่อไม้กันต่อครับ นี่นะครับเนาะ มาเคี่ยนหน่อไม้กันครับสิบ่เคี่ยนให้เบิ่งนะครับแต่ว่ามือก็ ล้างสะอาดแล้วครับผมไปล้างมือมาแล้ว แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ มันก็ มันสิโดนครับผม ก็เดี๋ยวเคี่ยนให้เบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ครับผมก็นั่ง เคียนหน่อยนะครับเนาะเละไปนิดนึงครับไม่ให้เบิ่งครับผมก็ใส่ส้อมมาครับเคียนเพราะว่าหน่อไม้มันเป็นหน่อไม้แบบ พวกหน่อไม้ไผ่ลวกหน่อไม้ไผ่ที่เหมาะสำหรับซุปครับพวกนี้เหมาะสำหรับผัดสำหรับแกงครับ เส้นเนื้อหนังมันก็เริ่มมาแบบนี้เพราะว่าเป็นมันเป็นบ้องครับมันเป็นแบบ โคนมันตันมันตันเนาะครับเนาะ เดี๋ยว เคียนกับขูดแบบนี้นะครับ ขูดแล้วบางเทื่อมันออกไปได้กะ ใส่มีดฝานครับ ซ่อมนะครับขูดถูลงถูลงเลยครับถูยังไงเนาะอันนี้เบิ้งแค่นี้กันครับผมมันบ่ชัด ครับผม สำหรับหน่อไม้เคียนมากก็จะเป็นลักษณะนี้ครับผมเพราะว่า ใส่ส้อมนะครับส้อมเคียนเอาเป็นหยังเนาะครับที่ว่าคือเคียนเอาคือบ่สับคือบ่ เฮ็ดแบบฝานเอาคือบัก หยังบักฮุ่งครับคือกันครับบักฮุ่งครับ สับแล้วก็ฝานเอามันสิกินแซ่บกว่าสิใส่เครื่องขูดเนาะ สิใส่มีเหล็กงามๆเป็นแบบดึงขูดเอาขูดเอานะครับก็บ่ฮู้ครับแล้วแต่ความรู้สึกครับผมแต่นี่ก็มีอันตอนสีขาวๆข้างบนนี่ก็คือเป็น เอ่อต้นขอบ้องมันครับ กัดเบิ่งได้ยังกินได้อยู่ครับเดี๋ยวต้มมันอ่อนๆเปื่อยๆครับเดี๋ยวต้มตอนนี้ข้างข้างหม้ออยู่ครับใส่เกลือลงไปนิดนึงครับผม เพื่อความรวดเร็วเนาะเป็นเป็นหน่อไม้อันนี้ก็คงสิบ่ขมบ่หยังเฮาเอาเผาแล้วเนาะเผาก็อ่อนๆนวลๆนี่ครับ การเคี่ยนก็คงสิเฮ็ดให้มันนวลๆนะครับ เป็นหยังคือใส่ส้อม กะซุมื้อนี้มีส้อมเนาะแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเห็นเห็นแม่เห็นน้าเห็นป้าเพิ่นเฮ็ดเนาะเฮ็ดสู่กินครับอยู่บ้านอีสานนะเพิ่นเพิ่นใช้เอ่อ เข็มครับ เข็มทองเหลือง เข็มเล่มใหญ่ๆครับเข็มเย็บกระสอบก็บ่ถึงเข็มเย็บกระสอบครับแต่ว่าเข็มเล่มใหญ่ๆนะเพิ่นเคี่ยนเอาทีละเส้นละเส้นละเส้นขึ้นมาแต่ว่าส้อมมันได้สี่เนาะ มันได้สามได้สี่มันก็เลยเอ่อเละกว่าเพิ่นแหน่แต่กี้เพิ่นเคี่ยนเคี่ยนแต่ว่าพวกนั้นเป็นหน่อไม้เสียงไพรหน่อไม้สองไพรนะครับก็แล้วแต่ผู้เอิ้นเนาะหน่อไม้ลวกหน่อไม้ บงครับผมเฮ็ดไว้เนาะ เพิ่นพวกพวกหน่อไม้อ่า เพิ่นเอิ้นไผบ้านไผป่าเพิ่นกิมซุงกิมซุงซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับก็คล้ายกันพวกป้องนั้นใหญ่ๆหนาๆน่ะ จักตรงจักตอกกันนะเพิ่นก็เฮ็ดไว้หน่อไม้ส้มเพิ่นว่าเพิ่นสิสับเอาครับเพิ่นสับเอาเพิ่นฝานเอา นี่ครับผมการส่วนมากการซุปหน่อไม้สิใช้เคี่ยนครับผม ซุปหน่อไม้นอกจากซุปอย่างเดียวก็คือเคี่ยนเขาเอิ้นเคี่ยนครับมันสิเข้ากันครับ อ่ามันสิมันสิฉีกเป็นชิ้นน้อยๆเละๆแบบนี้ครับนี่ครับการเคี่ยนออกมา ใส่มือนะครับเนาะนี่ครับ ที่ใส่เข้ามามันบ่แตกออกจากกันครับเดี๋ยวบี้ออกจากกันครับนี่ครับ ขูดขูดไปเรื่อยๆครับเส้นมันสิออกสิหน่อยสิฝอยมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังกว่ากันเนาะบ่คือแกงแกงใส่ตอนใหญ่ๆก็ได้ครับเพราะว่าซดน้ำโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวตั้งหม้อแล้วครับ เตาห่างๆหม้อห่างๆคือเก่าครับผมเฮ็ดกับข้าวคือเก่าเนาะ ครับผมตอนนี้ก็กำลังอูครับ ก็ต้มน้ำแล้วล่ะครับผมไฟก็บ่แห้งครับไฟเตาเนาะเตาห่างๆครับผมเดี๋ยวเติมถ่านเติมนั่นนี่ครับอูก็บ่มีหยังหลายครับก็คือใส่ เกลือน้ำปลาแดกต้มนะครับน้ำปลาแดกขวดนั่นล่ะ ก็ชูรสนิดนึงครับกับน้ำยะนางครับผมก็อูเพิ่นสักหน่อยนิดนึงครับผมเดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันครับว่าอูแล้วจั่งใดเดี๋ยวเอาบักหลอบักเหลือมาใส่ครับ แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิ ตอนนี้ครับว่าสิจีพริกเนาะ อ่าอิหยังก็ ซุปแบบจีพริกจีหอมนี่นะครับผมก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะก็จั่งเบิ่งกันครับผมว่ากับข้าวหน้าตามันสิออกมาแบบใด นะครับมาติดตามกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผมก็ เอาสิอูหน่อไม้แล้วเนาะว่าหั้นเนาะไปเคี่ยนแล้วแล้วก็อูเอ่อต้มแล้วก็เอี้ยนเอ่อ ต้มเอ้ยเคี่ยนแล้วก็ต้มแล้วครับแล้วที่อูยะนางอูใส่ พริกเกลือชูรสน้ำปลาไปฟ้าจันเถาครับ แล้วล่ะครับผมตอนนี้กำลังสิทอดเอ่อหนังไก่ให้ลูกสาวครับ พอดีไปตลาดมาก็ได้หนังไก่มาโลนึงครับโลละเจ็ดสิบบาทก็โอเคอยู่ครับ ก็มีแต่มันนั่นล่ะแต่ว่าก็ คือว่าเนาะเราทอดกินกรอบๆบ่รู้ว่าสิกรอบบ่กรอบครับปรุงแป้ง ยี่ห้อหนึ่งแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับมาใส่แบบสูตรของเจ้าของพร้อมครับสูตรคิดค้นเองครับสูตรผีบอกก็ได้ บ่ผีบอกครับเจ้าของเองเนี่ยครับบอก หน้าดำเนาะดำก็ช่างมันครับผมแต่ใจบ่ดำ ครับก็ประมาณนี้ครับผมเบิ่งครับบรรยากาศนี่ที่เห็นนี่คือในกล้องเนาะฟิลเตอร์กล้องเนาะครับจริงๆนี่ก็คือมืดดำลึมนะครับ ไอ้ที่เห็นว่าขาวๆใสๆนี่คือเป็นของดำหมดครับ ก็บ่ว่ากันนะครับเนาะก็คลิปนี้ก็คือสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งต่อไปดอกครับเพราะว่าหยังเนาะ มันก็มืดแล้ว มืดแล้วครับผมมืดแล้วเด้อนี่เด้อเปิดไฟแล้วเปิดไฟทุกอย่างแล้วครับ ตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ ฟ้าฝนทั้งเทิงหัวนี่คือดำมืดเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นบ่ดำเด้อดำครับ ก็นี่ครับเสียงไปปั่นเพิ่นก็เย็บผ้าอยู่ก็ยามมื้อแลงมาก็จั่งซี้ล่ะครับเวียก ยามมื้อเช้าตื่นก่อนช่วงลูกเอ่อบ่ได้ไปเรียนเพิ่นก็ให้แม่บ้านเพิ่นตื่นสายๆแหน่ผมก็ตื่นหม่อมๆปกติเนาะคันบ่แม่นเฮ็ดงานผมแฮ่งตื่นตั้งแต่ตีห้าครับเพราะว่าเตรียมตัวเตรียมของเตรียมหยังออกไป กับ ลูกก็ ออกไปเจ็ดโมงผมก็ออกไปเจ็ดโมงคือกันเนาะฝนลงเม็ดแล้วครับ ติดแล้ว ก็บ้านปกติธรรมดาก็แม่บ้านมันก็อยากเพิ่นอยากตื่นสายๆสายๆแหน่จักหน่อยมันก็เจ็ดโมงเพราะว่าเพิ่นก็นอนเกือบตีหนึ่งทุกมื้อครับผมคือกันผมก็บ่แม่นว่าผมบ่เฮ็ดงานผมก็ นอนเล่นโทรศัพท์นอนนั่นนอนนี่นอนตัดคำหลังคลิปแหน่ ฝนมาแล้วครับเสียงปอกแป๊กแป๊กมา ก็นอนประมาณตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งบางเทื่อก็นอนหลับไปก่อนแล้วก็ตื่นมาตีสองก็มาตัดคลิปตัดหยังต่อโอ้ยมาแล้วครับ โอเคโอเคโอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สิขอลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวทอดหนังไก่ย่างครับแต่ว่าฝนมาแล้วอาจจะโจมครับเป็นแบบโจมครับบ่ออกแต่ว่าโจม จมคือหมายถึงออก <laughs> โอเคนะครับเนาะผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำนะครับเด้อมื้อนี้เนาะหวยออกไปแล้วเนาะสิบเอ็ดกับอะไรสี่ห้าสามบ่คือหยังเนี่ยคันจำบ่ผิดเนาะครับเนาะ จะขอบคุณครับโชคดีครับ สวัสดีครับ